ฮิวเว้ย รู้สึกว่าตรงนี้เขาจะทำบาร์ใหม่นะคะ สะอาดใช่ไหมล่ะ มากินได้นะคะ อยู่ทางไปสวนเสือนะคะ และที่สำคัญเพิ่งเห็นวันนี้ค่ะ มีปวยเล้งด้วย มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ อยากจะกินอะไรก็เลือกได้เลย หม่ำก็เอาแค่นี้ก่อนละกันนะคะ เอาหม่าล่าน้ำข้นนะคะ ที่ร้านก็มีน้ำจิ้มให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ขึ้นอยู่ว่าเรามีความชอบแบบไหนเราก็เลือกที่เราชอบได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมาแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่รู้ว่าจะต้องปรุงน้ำจิ้มแบบไหนนะคะ เขาก็มีตารางน้ำจิ้มให้ด้วย มาทานบ่อยมากๆเลยค่ะ ก็เก็บคะแนนสะสมแต้มกันก่อนนะคะ เพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวเราจ้ะ เดี๋ยววันนี้ลอง Slurpee นะคะ ของทางร้านปกติมาไม่เคยลองค่ะ วันนี้ลองลองดูนะคะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าเนาะ ถ้วยนี้เป็นของแหม่มนะคะ ส่วนถ้วยนี้เป็นของพี่เอค่ะ มีปลาด้วยสองตัว <laughs>